สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี จากแดนมังกร หรือว่าจากแดนสิ้นตึง หรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ sany sy สองร้อย ซี โอ้ ขุดโคกหนองนาขั้นเทพเหมือนกันครับ นะ พี่น้องดูเอาครับ ดูนะ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ทีมงาน ซับไพบูลย์ ใช้ sany sy สองร้อย ซี ครับ ชั่วโมงบินอยู่ที่ ห้าพันชั่วโมงนะครับ โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดา มีฝนตกนะครับวันก่อนมีฝนตกจะเห็นได้ว่าฝั่งโน้นมีน้ำขังนิดๆครับ เอ๊ะตรงนี้น่าจะน้ำออกพี่น้อง ขุดไม่ได้ลึกนะแต่น้ำออกดูผลงานครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้สต็อกเป็นภูเขาครับนะ สงสัยจะปลูกบ้านข้างบน ผมก็เลยขึ้นมารีวิวข้างบนครับ จะได้เห็นมุมกว้างๆหน่อย คนขับก็น้องนัทครับ จัดให้ หรือว่าบักนัด ว่าซาน sany sy สองร้อย ซี นี่งานเหมานะครับน่าจะงานเหมา ไม่ใช่งานชั่วโมงเหมากันครับ ต้องต้องฝีมือนะครับ ดูรอบๆนะนี่ ตรงนี้ครับโอ้ฝั่งนู้นก็เป็นปลูก มันสำปะหลังครับ นี่ครับ รอบๆนั้นขุดปีที่แล้วครับ ตรงนี้ก็สต็อกดินไว้ แล้วก็เปิดฟาร์มครับนะเป็นฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับให้ดูรอบๆอ่ะ sany sy สองร้อย ซี ค่าตัวปัจจุบันนี่สามล้านเก้าหมื่นครับ รถขุดขนาดยี่สิบตันครึ่ง บุงกีห้าฟันครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร เครื่องยนต์นั้นจับเอามิซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ไม่ได้ระบายความร้อนด้วยโออิชินะครับแต่ว่าคนขับนั้นระบายความร้อนด้วยโออิชิครับ ว่าซานเพิ่นว่านะ <laughs> หรือว่าสายตรงน้องสายตรงก็ระบายความร้อนด้วยสายตรง ช่วงเย็นๆต้องจวดกันหน่อย นะครับ ไม่ได้จวดนี่นอนไม่หลับว่าซานเพิ่นว่านะ sany sy สองร้อย ซี นะครับมิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ คอมมันเร็ว รีดมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัวครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี boom arm ก็เชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก ส่วนทรงเอวนี่จะออกสีเขาจะคล้ายๆแคทนะครับ ถือว่าค่าตัวไม่แรงกระบอกไฮดรอลิกสี่ตัวนั้นสีดำครับ หลอดไฟ แอล อี ดี จอทัชสกรีน มีที่ชาร์จมือถือแอร์เย็นฉ่ำที่วางแก้ว มีเสียงไหมค่อนข้างจะเงียบครับ ช่วงล่างก็รองรับการกระดกด้วย roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวไบเทคแปดสิบเซน ตัวเดินขายยาบ้าครับ อ่า โอ้แกก็แต่ง แต่งสวยครับแต่งสวย เลยเก็บงานแล้ว เสียงมิซูก็สไตล์ของเขาครับ มิซูมิชิหรือว่าจะเป็นอีซูซุก็จะเสียงอีกอย่าง นะครับคอมมันเร็วกับไดเรกก็เสียงอีกอย่าง ถ้าเป็นคอมมินนี่เสียงสะใจ วันนี้อารมณ์มาพี่น้อง เพราะว่าเบียดเบียดสี่สิบองศานะครับฟาเรนไฮต์ อากาศร้อนมาก นะครับ พาพี่น้องมาดู sany นี่ ห้าพัน ชั่วโมงแล้ว สองร้อยสี่ก็ยังมีสต็อกเยอะนะครับ ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ โอ้ ยืนอยู่ข้างบน มีลมด้วยครับ เดี๋ยวดูฟาร์มน้องฟาร์มเนี่ยน่าจะประมาณสัก สามสิบไร่ได้ครับ นี่นกกระจอกเทศครับอยู่นู่น เมื่อกี้ผมมาเนี่ยยกมือไหว้แล้วครับ เพราะว่านกกระจอกเทศนะครับ เราต้องไหว้ก่อน เราก็เดินผ่านมาครับวาซานวาวไปทั่วเนาะพญาชาติเนี่ย อ่ะ นี่เป็นงานเหมานะครับงานเหมา ก็ยัง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน ดินสวยครับดินสวย เอ๊ะถ้าปลูกทุเรียนน่าจะขึ้นอยู่ข้างหน้านี่ เออ เอาร่มมาช่วยครับใส่แต่หมวกนี่ร้อนมาก เดี๋ยวตรงนี้ก็จะ ปล่อยปลาครับปล่อยปลาเอ๊ะฝั่งโน้นนี่โล่งเลยครับ แล้วก็มีคลองเล็กๆก็สูตรของเขาครับ อาขุดตาม ตามใจเจ้าของนะครับ เจ้าของบ่อ หรือว่าเจ้าของที่ แต่ถ้า ไม่ได้ขุดตามใจเจ้าของรถนะ เจ้าของที่ครับ ก็ดูข้างบนก็เห็นอ่า ซันรูฟด้วยนะ เปิดอยู่บนหัวเก๋งเปิดได้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เปิดครับ เพราะว่าไม่ใช่เมืองหนาวเมืองร้อนนะครับ จะเห็นได้ว่า sany นี่จะ ดูเครื่องเขานะ ฝาปิดเครื่องจะสูงครับ เครื่องจะยกสูงมาอีก อ่ะ วันขุดบ่อมาไม่ทันพี่น้อง จนจะเก็บงานซะแล้ว ปัจจุบันก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็สองศูนย์ห้า คนขับก็ขับเรื่อยๆแล้วครับ ดีนะ คนขับรถขุดนี่รายได้ดีเหมือนกันพี่น้อง แม่ทำงานในห้องแอร์ด้วย ค่าตัวก็วันละประมาณเจ็ดร้อยครับนะ หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย พันหนึ่งก็มีครับ โอ้ ดึงครับดึง ดึงให้ได้ตามแบบของเขาครับ ดูผลงานนี่สูงไม่ต้องสูงมากเลย นะครับเดินขึ้นมาเนี่ย ประมาณโอ้เป็นสิบเมตรนะสิบกว่าเมตรด้วยซ้ำครับ ดูบรรยากาศที่บุรีรัมย์ครับนะ โอ้สวนยาง บุรีรัมย์ก็ทำสวนยางพารานะครับ ทำอ้อยทำมันสำปะหลัง ยูคาลิปตัสทำข้าวนะครับถ้าเกษตร แล้วก็เลี้ยงวัว ทำวัวกับกระบือครับนะ แล้วก็เลี้ยงเป็นฟาร์มหมูฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ก็มี อืมก็ถือว่าครบวงจรเลย อ่า โอ้นี่มันจะเอียงเอียงนะเนี่ย คันนี้ก็ ยังส่งงวดอยู่นะพี่น้อง น่าจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วแหละสองปี เหลืออีกสองปี ก็ส่งบ้างเรากินบ้างเขากินบ้าง ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าเหมากี่แสนนี่ โอ้ เสียงครางนิดๆครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าก็เหลือเฟือครับ พอมันเร็ว ก็จะประหยัดเชื้อเพลิง อ่าถ้าเป็น รุ่นเก้านี่เป็นรุ่นสิบนะน้องรุ่นเก้าก็จะใช้ มิตซูบิชิหกสูบครับ หก ดี สามสี่ นี่ถ้าล้างก็ยังแจ๋วอยู่ ก็ทำงานได้ครับสบายๆทีมงานทรัพย์ไพบูลย์ โซน นนเจริญพี่น้องบ้านกรวด ครับโซนบ้านกรวดง่ายๆมีงานก็เขาจะส่วนใหญ่ก็จะเดินทำงานขุดสระ หรือว่าขุดฟาร์มนะครับ ตีตอยูคาตอไม้ยางครับ จัดหมด แล้วก็ขุดงานถมที่ครับ ปากบ่อ ใช้ได้หมดครับ สองร้อยสี่ ก็ ค่าตัวไม่แรงไม่น้อง สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่าถ้า สนใจธุรกิจดินครับหรือว่ารถขุดก็ปรึกษาได้ครับ แต่ก็ศึกษาดูดีๆนะพี่น้อง ชาติเจริญทรัพย์ก็ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน แต่ว่าใจจริงๆอยู่ที่ตัวท่านนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ก็ เป็นอาชีพที่ อิสระอีกอย่างหนึ่งครับนะ แต่ก็ต้อง อ่า ศึกษาหรือว่าคิดนะครับคิด คิดก่อนทำอย่าไปทำก่อนคิด นะครับอาชีพทุกอย่างนั้นมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ารถขุดนี่ลงทุนเยอะนะครับลงเยอะไหนจะต้องเทรลเลอร์ด้วย โอ้นี่ทั้งเทรลเลอร์ทั้งอะไรก็ เบียดเบียดนู่นแหละครับ ปาเข้าไปเกือบสี่ล้านนะ แล้วก็มาไล่เก็บตามหลังครับ กินน้อยกินนานไปเรื่อยๆ เอา เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง สนใจก็สอบถามได้ครับ หรือว่าปรึกษาได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สรรหารถขุดให้พี่น้องได้ชมกันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ